You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพียงพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้วก็มาเดิมครับ Hiano อยู่เกมสล็อตออนไลน์ ของนะครับ pg นะก็วันนี้ได้มีเกมใหม่อัปเดตเข้ามากันอีกแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าแบบอัพ สองอาทิตย์อัพทีนะ <laughs> หนึ่งเดือนก็อัพประมาณเกมหนึ่งถึงสองเกมนะถือว่าอัพมาบ่อยมากนะครับผมก็ ก็อัพมาใหม่แล้วก็ไม่พลาดที่เราจะมา จัดการสยบนะครับผมเกมใหม่ครับผมเกม Speed Winner Pocket Game Soft นะครับผมไป ลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไปฮาวโอ้โห มีซื้อฟรีสปินด้วยเข้าทางเฮียเลย มา วันนี้ก็ทุนเยอะนิดนึงนะรอบที่แล้วบวกมานะก็ถอนออกไปถ้วนๆนะ หนึ่งพัน นะก็เหลือประมาณนี้นะใครที่ดูคลิปเฮียจะรู้นะครับผมว่า เนี่ยได้เท่าไหร่รอบที่แล้วนะ มาเดี๋ยวเราไปดู อ้าวเราจะดู bet กันก่อนแล้วกันนะครับผม ตามสูตรเหมือนเดิมครับผมเริ่มต้นที่ bet หนึ่งบาทนะครับแล้วก็ สูงสุดที่ bet สี่ร้อยก็ถือว่า โอเคนะโอเคโอเค โอเคโอเค confirm ไปเลยที่ห้าบาทเพราะเราจะลุย bet ห้าบาทอยู่แล้วมาดูอัตราการจ่ายนะครับผมก็ ก็ตัว Y นะครับผมตัว Y Sample แล้วก็เป็น scatter นะครับผมนี่ก็ตัวแผงนะครับเป็นรถเป็นล้อเป็นมาจ่ายน้ำมันนะถุงมือ ไขควงแล้วก็ภาษาอังกฤษ ประมาณนี้นะครับ อุ้ย คูณล็อกหรือเปล่าว่าแบบเนี้ย น่าจะล็อกนะคูณล็อกนะคนดูนะอุ้ย scatter สี่ตัวว่ะ โอเคมีซื้อ future นะครับผมอันนี้ก็ปกติทั่วไปนะครับผมติดต่อกันสามแถว มา ลุยเลยดีกว่า ไป สิบรอบเบาๆเดี๋ยวเราไปซื้อฟรีสปินกัน ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยมันมีคูณว่ะ เออมันมีตัวคูณลงมาคนดู ถ้ามีตัวคูณลงมามันจะเพิ่มไปนะคนดูนะมันจะคูณให้นะ เนี่ยถ้ามันมีตัวคูณลงมาแบบนี้แล้วมันแตกอ่ะมันจะคูณให้นะ ตัวคูณสูงสุดคูณสิบห้าหรือเปล่าเมื่อกี้ที่เราดูนะ โอ้โห scatter สามตัวตัวเดียวเฮียรอดปะเนี่ย อุ้ย อุ้ยโอ้โห มาเดี๋ยวเราลองไม้แรกก่อนแล้วกันนะครับผมไป test ดูนะ test ดู เกมดังเดี๋ยวเฮียเบานิดนึงนะ ดังไปบอกเพลง อุ้ย ห้าตัวไปห้าตัวห้าตัว ห้าตัวไปเออห้าตัวว่ะหกตัวไป หกตัวเร็วประเดิมประเดิมรอบแรกเลยหกตัวหน่อยหกตัวหกตัวหกตัวโอ้โหห้าตัว จบที่ห้าตัวนะครับผม มา ในฟรีมีอะไรบ้างไปลุ้นกัน มีว่าวครับอุ้ยไม่ว่าวว่ะเออไม่ว่าวเว้ย ว่าวแล้วว่าวแล้ว มันจ่ายคูณยังไงวะผมงง อ๋อมันจ่ายคูณแค่ในฟรีนะ เอ้ยมันจ่ายมันจ่ายคูณคูณเข้าแค่ในฟรีนะฮะเป็นคอลเลกชันนะ ในในในฟรีอ่ะ อ๋อแล้วมันจะบวกขึ้นไปเองเหรออ๋อผมเข้าใจแล้ว ถ้าคูณเข้ามาน่ะมันจะคูณบวกเพิ่มไปจากอันนี้แน่ๆเลย ใช่ไหม นี่คูณแปดว่ะ คูณแปดว่ะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงใช่ใช่เป็นคูณสิบเอ็ดแล้วตอนนี้ อ๋อเข้าใจแล้วถ้ามีตัวคูณเข้ามานี่อีกสามเป็นคูณสิบสี่อ๋อ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเกลือมาให้กูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยว่าวอย่างเดียวเลยคนดู ตัวคูณมันน่าสนใจนะตัวคูณมันน่าสนใจแต่ที่ไม่น่าสนใจคือมันเกลือ <laughs> มันเกลือคนดูมันเกลือ ไป ตัดแม่งเบ็ดสิบเลยไป อุ้ย ไป นี่แบบปุ๊บเออสี่ตัว มาฐานมาฐาน เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย โอ้โห ว้าวเหรอ โอ้โหจบแล้ว ว้าวบ่อยเกินโอ้โหคูณไม่เข้าอีกเอา คูณไม่มาเสียพากูว่าวอีก ถ้าคูณไม่เข้านี่คือจบเลยนะเราจะไม่ได้คูณเลยนะคนดูนะ จริงๆเนี่ยเห็นไหมคูณไม่เข้ามันก็ไม่ได้คูณนะ เออเนี่ยเข้ามาคูณสอง ถึงโอ้คูณห้าเออสิบห้า สองรอบเอาหน่อย เฮ้ยคูณเข้ามาเจ็ดเลยว่ะแต่ไม่แตกว่ะแตกเหี้ย รอบสุดท้ายเอาหน่อยเฮ้ยโอ้โหมาแต่คูณไอ้เหี้ย มาแต่คูณว่ะคนดู ห้าสิบ ขาดไม้ไม้นี้โดนไปเจ็ดร้อยเลยว่ะคนดู ไป อุ้ย ไป แบบจังหวะเร่งรีบ ประเดิมแม่งด้วยการเกลือเลยเหรอวะคุณดูอุ้ยเจสวย สิบแถวสองไปดิ สิบแถวสองไปดิ ไม่เย็บคูณแล้ววะ เฮ้ย ฟรีในฟรีไปฟรีในฟรีไปฟรีในฟรีไปโอ้โหแม่งไม่ฟรีไว้เฮีย โอ้โหผมบอกเลยโคตรเกลือเกมเนี้ย เกลือจริงเอ นี่คูณเก้าเฮียแต่ไม่แตกได้เฮียอะไรเนี่ย สุดท้าย เฮ้ยเอาแล้วฟรีในฟรีดิฟรีในฟรีดิโอ้โหเลยว่ะเลย เลยไปว่าคนดูเออแต่ยังได้เจอยู่เออ ได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่มามา มาดิตึกตึก เละเละให้สัตว์ ยี่ได้บาททีละห้าสิบห้าสิบเป็นที่อะไรวะเนี่ย ปิดแม่ง หัวร้อนแล้วคนดูหัวร้อนแล้ว คืนละเพิ่งบวกมาวานนี้กูคืนอีกแล้ว เออมึงมันต้องอย่างนั้นอยู่วะ เฮียกี่ตัววะนั่นน่ะ เก้าตัวที่เข้มันต้องอย่างนี้ดิวะ ต้องให้โมโหมึงต้องให้โมโห เฮ้ย เอาหน่อยเฮ้ย สิบแปดรอบหมุนเลยนะโอ้โหร้อยแถวสามไม่มาเออของกูมาสิบเอ็ดแล้ววะ ออกทรงลูกอู้ดอกนี้ไอ้ห้าบาทไอ้เหี้ยโอ้ยดอกนี้เออ อุ้ยดอกนี้ไอ้ทำไมมันได้คูณน้อยจังวะ เมื่อกี้กูคิดว่าแตก มึงแจกมึงแจกคูณยังไงวะเนี่ย หุ้ย อ๋อ มันมาคูณที่หลังว่ะคนดู เฮ้ย ผมนี่ตกใจเลยยี่ผมงงมากเลยงงกับ มันต้องอัพอัพอัพแล้วก็มายัดคูณทีหลังโอ้โหแกแม่งแถวสามไม่มาว่ะ เฮ้ยอย่าว่าวดิเอาหน่อยเฮ้ยไม้เนี่ย ไม้นี้มันต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โหเฮ้ย เกินไปแบบเนี้ย เฮ้ยปัจจัยแถวสอง โอ้โหเป็นหัวจ่ายไปทำที่อะไรเจ็ดแปดอัน โอ้โหปัจเจปัจเจไม่ โอ้โหแม่งว่าวกระจุยกระจายเลยว่ะคุณดู โอ้โหถุงมือแถวแรกไอ้เหี้ยบวกก็จริงแต่แม่งเสียดายมึงโอ้โหสิบแปดรอบมึงว่าไปสิบเก้ารอบอะไอ้สัตว์ ขึ้นเบสยี่สิบไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่พอ เบสสิบเฮ้ยพอนี่หว่า เดี๋ยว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  ผมลืมดู พอพอคนดูเออพอว่ะพอไปเบสยี่สิบแม่งเลย เอางี้ดีว่าโอ้โหสี่ตัวที่เวลาเบสสูงแม่งเข้าสี่ตัว เท่ โอ้โห เงียบอีกแล้ว คุณนึกถึงแมวเลยทรงทรงเดียวกับเกมแมวเลยเนี่ยคูณเข้าไง แต่รูปแบบการจ่ายมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เริ่มเกลือเหมือนกันแล้วไอสัตว์ มึงคิดดูไม่จ่ายกูเลยคนดู เกแถวแรก หกร้อย กูซื้อไว้เท่าไหร่แล้วเนี่ยซื้อไปพันนี่มันได้ดอกเดียว โอ้โหกูแบบ ได้หมุนเดียวจริงๆว่ะคุณดู ตามแม่ง ไป เอาวุ้ยโอ้โหสี่ตัวอีกแล้ว ทำไมเบสสูงๆไม่เก้าสิบยี่สิบตัวไปเลยวะ เออ อย่างนี้ไม่มีคูณคืออย่างนี้แม่งไม่มีคูณถุงมือแถวสามไปลูก โอ้โหได้สิบอ่ะ ถุงมือแถวสามไปลูก โอ้โหไม่พอ เอ้ยคูณเก้าเข้าถือว่าสวยงามเอ้ย อุ้ยถุงมือสวยอุ้ยร้อยสามห้าอุ้ยอุ้ยดอกนี้แตกว่ะเฮ้ยคนดูแตกว่ะแตกว่ะ บุ่มเข้าไปบัมเข้าไปพันหกว่ะคนดูพันหกว่ะ บอกแล้วว่าแตก ประแจโอ้โหแม่งไม่เข้าแถวสามประแจนี่แบบหลายรอบมากเลยนะ เฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย สิบแถวสามไปดิโอ้โหแม่งไม่เข้า โอ้โห เชี่ยรอบสุดท้าย ไม่บ้าได้พันเจ็ดว่ะ สุดว่ะ พันเจ็ดขึ้นเบ็ดเอาวัดใจเบ็ดสามสิบเลยนะ ไปเบ็ดสามสิบเลยนะพันห้าไป มา ผมจะไม่ผมจะไม่เร่ง ผมจะไม่เร่งอุ้ยสี่ตัวแล้วอ่ะลุยผมจะไม่เร่งผมจะไม่เร่ง โอ้โหขึ้นเบ็ดห้าไปมา ห้าดิห้าดิห้าดิโอ้โหแม่งดูพอเบ็ดขึ้นเบ็ดสูงแล้วแล้วมันมัน มันสี่ตัว บ้า เออได้เคคูณอยู่ไหน คูณอยู่ไหนหมดวะ เฮ้ย โอ้โห มาจากไหนตอนนี้ เย้ คนดู ซื้อพันห้าจ่ายกูสิบแปดบาท ถึงกับร้อนเลยลูกนี้ มา เจ็ดสิบมันห้าร้อยไม่พอวะ น่าจะเป็นวายนะ scatter ตรงเนี้ย ทีอย่างนี้คูณเข้าบ่อยจ้าทีกูเบสยี่สิบสามสิบมึงไปอยู่ไหนวะ อยู่แถวสามลูกมา แกเออ โอ้โหคูณสิบ ไม่พออยู่ดี มึงก็ไม่มาให้ถึง ห้าร้อยกูได้กดเวทสิบแน่ แก แล้วติดคูณหกว่ะ ล้อแถวสองโอ้โหถึงมือ คูณเก้าไปดิเออแตกนี้หน่อย เอาให้ถึงห้าร้อยดิกูจะกดคูณสิบเนี่ยเออถึงแล้วว่ะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วสวยถึงแล้วถึงแล้ว มา ไม้สุดท้ายผมจะซื้อเบสสิบนะแล้วเราก็ แยกย้ายนะ มา ไป ลืม มา ไม้สุดท้ายนะผมไม้สุดท้ายนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ อื้อหือ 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 โอเค รู้เรื่องแล้วนะ รู้เรื่องแล้วนะ ชัดเจนนะครับผม ชัดเจนนะ ก็ <laughs> ชัดเจน ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับผม มีมีอะไรมากนะผม เกลือนะผม อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้เฮียก็พอแค่นี้นะ ก็มารีวิวเฉยๆนะครับผม ก็ถือว่าเกลือ เจอเกลือเข้าไปนะครับผม แต่ว่ารูปแบบเกมน่าสนใจมากนะครับผม คือในฟรีนะ ในฟรีเราต้องลุ้นคูณ ยิ่งคูณเยอะ โอกาสแตกก็ยิ่งเยอะ บางทีหนึ่งหมุนก็มีโอกาสได้นะ แต่ว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับ เฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับ เวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะ แล้ววันนี้เฮียโนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายบาย